ค่ะคุณผู้ชมคะมากันที่กรณีกำแพงเมืองโบราณ เจ็ดร้อย ปีที่ประตูช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่พังถล่มหลังฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันนะคะล่าสุดค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักศิลปากรที่ เจ็ด เชียงใหม่ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่เข้าสำรวจประตูสวนดอกและประตูแสนปรุงนะคะและประตูเชียงใหม่หลังจากที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่ติดต่อกันหลายวันทำให้ประตูช้างเผือกตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ประตูเมืองเชียงใหม่ที่มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีพังถล่มเป็นแนวยาวกว่า สามสิบ เมตรโดยกำแพงที่ถล่มนั้นเป็นแนวกำแพงชั้นนอกที่สร้างขึ้นเพื่อครอบกำแพงแก้วเดิมชั้นในค่ะในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เช่นเดียวกับประตูเมืองอีก สาม แห่งคือประตูสวนดอกประตูเชียงใหม่และประตูสวนปรุงนะคะ ล่าสุดค่ะสำรวจพบรอยร้าวบริเวณประตูสวนดอกและประตูแสนปรุงหรือสวนปรุงค่ะทำให้เจ้าหน้าที่เร่งวางแผนป้องกันเพื่อไม่ให้กำแพงประตูพังถล่มลงมาเนื่องจากรอยร้าวที่พบเป็นฝั่งประตูด้านในติดถนนซึ่งหากพังถล่มจะส่งผลกับผู้ที่สัญจรบนถนนค่ะด้านนายเทิดศักดิ์เย็นจุระนะคะผู้อำนวยการกลุ่มอนุรักษ์โบราณสถานสำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่เปิดเผยว่าทางสำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่ได้เร่งดำเนินการบูรณาการซ่อมแซมให้ประตูช้างเผือกให้กลับมาเหมือนเดิมแต่จะทำกำแพงแบบมีฐานรากให้แข็งแรงกว่าเดิมเพราะในการบูรณะซ่อมแซมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า ไม่มีการทำฐานรากให้แข็งแรงค่ะขณะที่ประตูสวนดอกและประตูแสนปรุงนะคะก็เป็นอีกจุดที่สำรวจพบรอยร้าวจึงได้เตรียมทำการเข้าเฝือกหรือที่เรียกว่าวิธีการรัดดำเฝือกตัวกำแพงเอาไว้นะคะเช่นเดียวกับประตูช้างเผือกเพื่อช่วยเสริมความมั่นคงไว้ชั่วคราวของตัวโบราณสถานค่ะป้องกันการพังทลายเนื่องจากช่วงนี้ยังมีฝนตกหนักส่วนแผนระยะยาวนะคะต้องมีการพูดคุยกันหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพราะประตูเมืองนั้นบูรณะซ่อมแซมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นการสร้างกำแพงครอบกำแพงชั้นในเดิมเท่านั้นซึ่งไม่มีการจัดการระบบฐานรากนะคะทำให้มีความเสี่ยงที่จะพังทลายลงมาได้ค่ะ